นิยายเสียงวายเรื่อง Vampire Bond endless ภาคราชาแวมไพร์ เขียนโดย Kamui_kyo หากชื่นชอบผลงาน ฝากสนับสนุนผลงานและกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ คำเตือน นิยายเรื่องนี้เขียนขึ้นจากจินตนาการของผู้แต่ง อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมหรือความรุนแรง และพฤติกรรมที่ไม่ควรลอกเลียนแบบ และมีเนื้อหาที่มีผลกระทบต่อจิตใจที่อาจกระตุ้นหรือทริกเกอร์ผู้อ่านถึงประสบการณ์เลวร้ายในอดีตได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง หากฟังแล้วรู้สึกไม่ใช่แนวทาง แนะนำให้กดออกรับชมเรื่องใหม่ที่เหมาะสมค่ะ ตอนที่ สิบแปด อดีตที่หลับใหล ท่ามกลางความมืดมิดใต้เงาร่มไม้ใหญ่ที่หนาทึบ ร่างสูงสง่าเรือนผมสีทองประกายได้ย่างเท้าเดินเข้ามาในตัวปราสาทร้างที่ถูกปกคลุมด้วยวัชพืชที่รกร้าง ปราศจากสิ่งมีชีวิตอื่นๆมาเนิ่นนานนับแรมปี ในตาสีทองเหลืองอร่ามเหลือบมองปราสาทที่ทรุดโทรมด้วยแววตาสมเพช ก่อนจะกำชับร่างบอบบางของเด็กหนุ่มในอ้อมแขนแกร่ง ลูมอสเหตุใดข้าถึงปรารถนาเจ้าถึงเพียงนี้นะ ลูปินจับจ้องมองใบหน้ายามหลับของเด็กหนุ่มในอ้อมแขนที่ยังคงมีคราบหยาดหยดของน้ำตาเหลืออยู่ ร่างสูงยังคงก้าวเดินไปยังห้องข้างในสุดของตัวปราสาทที่มีกลิ่นสาบสัตว์แม้ที่นั้นจะไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่เลย ลูปินเปิดห้องหนึ่งในตัวปราสาท ภายในห้องแม้จะทรุดโทรมตามกาลเวลา แต่ข้าวของทุกอย่างในห้องนี้ยังคงสภาพไว้อย่างดีเป็นห้องห้องเดียวที่ไร้กลิ่นสาบสัตว์ชั้นต่ำมันมีแต่กลิ่นดอกกุหลาบป่าที่เติบโตรายล้อมรอบบานหน้าต่าง ราชาหมาป่าถอนหายใจก่อนจะพาร่างบอบบางของเด็กหนุ่มวางลงบนเตียงที่เย็นชื้น ไม่นึกเลยว่าจะได้เข้ามาที่นี่ปราสาทของบรรพบุรุษ ลูปินนั่งลงข้างเตียงนอนมือหนาเอื้อมขึ้นลูบไล้ใบหน้านวลของลูมอส ก่อนจะก้มลงประทับริมฝีปากลงบนพวงแก้มเนียน หลับให้สบายเถอะลูมอสเพราะที่นี่จะมีเพียงข้าและเจ้าเท่านั้น ลูปินแสยะยิ้มขึ้นเพราะอดนึกถึงใบหน้ายามโกรธเกรี้ยวของคู่อริไม่ได้ ถ้าหากรู้ว่าเด็กหนุ่มเบื้องหน้าคนนี้ตกเป็นของราชาหมาป่าอย่างลูปินแล้ว โอซิริสจะทำสีหน้าเช่นไรเมื่อรู้ว่าเป้าหมายได้หลุดมือมาอยู่ในมือของคู่อริ เสียงกิ่งไม้ใบหญ้าดังซอกแซกเพราะถูกเสียดสี จากการเคลื่อนไหวอันรวดเร็วภายใต้เงามืดมิดของป่าอวดาฟ ในตาสีเหลืองอร่ามแวววาวใต้เงามืดมิดเรือนผมสีดำเงาสลวยพลิ้วไปตามการเคลื่อนไหวดุจสายลม ท่วงท่าแห่งการต่อสู้ที่งดงามและตราตรึงได้ประทับลงในใจของชายหนุ่มร่างสูงนามว่าราซีซีเสียแล้ว อัสซานด้านบน เสียงทุ้มตะโกนร้องบอกเมื่อร่างของสัตว์เดรัจฉานขนาดใหญ่พุ่งมาทางด้านบนใต้เงามืดมิด อัสซานเหวี่ยงตัวหลบอย่างเฉียดฉิวลงมายืนอยู่เคียงข้างร่างสูงสง่าเรือนผมสีทองดุจน้ำผึ้งที่มีดวงตาสีฟ้าราวท้องทะเล มันรวดเร็วมากข้าตามการเคลื่อนไหวของมันไม่ทัน อัสซานเอ่ยเสียงแหบเพราะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับคู่ต่อสู้ที่มีระดับหิน แต่ข้าว่าสูสีนะมันแค่อ่านทางการต่อสู้ของเจ้าออกเท่านั้นเอง ราซีซีสเอ่ยด้วยน้ำเสียงมั่นใจเพราะเขายืนสนับสนุนการต่อสู้ของอัสซานอยู่ห่างๆและมองเห็นการเคลื่อนไหวของทั้งคู่ตลอดเวลา แล้วข้าจะต้องทำเช่นไร อัสซานหันมามองราซีซีสเป็นครั้งแรกที่แมวน้อยไม่แยกเขี้ยวใส่ ทำให้ราซีซีสแอบอมยิ้มภายใต้เงามืดก่อนจะรีบปรับอารมณ์ให้คืนดังเดิม ข้าจะหยุดการเคลื่อนไหวของมันเมื่อถึงตอนนั้นเจ้าก็ใช้ลูกเล่นที่จะทำให้มันคาดไม่ถึง พูดมันง่ายแต่ ข้าเชื่อว่าเจ้าต้องทำได้อาซาน ราซีซีสเอ่ยดักไว้ในตาสีฟ้าจับจ้องมองแมวน้อยในร่างเด็กหนุ่ม อัสซานถึงกับหลบสายตาโดยอัตโนมัติอย่างไม่เข้าใจก่อนจะพยักหน้ารับกับแผนการที่ราซีซีสได้เอ่ย เราจะต้องรีบล้มมันแล้วไปหาลูมอส นั้นคือสิ่งที่เราจะต้องทำ อัสซานระบายยิ้มเล็กน้อยก่อนจะปรับสีหน้าให้ดูสงบเยือกเย็นลง ในตาสีเหลืองอร่ามจับจ้องมองไปยังสัตว์ร้ายที่แผ่ความดุร้ายออกมาข่มให้ทั้งสองหวาดกลัว ราซีซีสใจเต้นไม่เป็นสัมใบหน้าคมเข้มเริ่มแดงก่ำขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกบางอย่าง บ้าจริงนี่เราใจเต้นกับเจ้าแมวบ้านนี้แล้วหรือ บนท้องนภาที่มืดมิดเต็มไปด้วยหมู่ดวงดาวหลากหลายที่เปล่งประกายทองแสงระยิบระยับงดงาม หมู่เมฆเลื่อนลอยตามแรงของกระแสลมที่คอยบดบังดวงจันทร์ดวงกลมโตอยู่เป็นระยะ กับถูกแหวกด้วยแรงลมมหาศาลของบางสิ่งบางอย่าง ปีกค้างคาวสีดำขนาดใหญ่กระพือขึ้นลงอยู่บนท้องฟ้าที่มืดมิดด้วยความเร็วอย่างคงที่ โอซิริส ชี้เจ้าบ้านนี้บินเร็วไปแล้วนะ ร่างสูงสง่าเรือนผมสีแดงสดราวเปลวเพลิงก่นด่าเขาพยายามบินให้เร็วขึ้นอีกเพื่อจะตามอีกฝ่ายที่บินอยู่เบื้องหน้า ในตาสีแดงราวโลหิตจับจ้องไปยังอีกฝ่ายด้วยความรู้สึกหงุดหงิด ปล่อยเจ้านั่นไปเถอะเซเรอัสตอนนี้คงร้อนใจไม่ต่างจากพวกเรา ร่างสูงสง่าเรือนผมสีดำนิลเอ่ยเขาเองก็เข้าใจดีที่เห็นเพื่อนรักดูรีบร้อนมากขนาดนี้ เป็นครั้งแรกที่คนเลือดเย็นอย่างโอซิริสร้อนใจได้ถึงเพียงนี้ มนุษย์นั้นสำคัญกับเจ้ามากสินะโอซิริส กลิ่นสาบของพวกสุนัข หือเจ้าลูปิน โอซิริสเอ่ยขึ้นเมื่อร่างสูงบินอยู่เหนือป่าอวดาฟ ในตาสีแดงดุจโลหิตเพ่งมองใต้เงามืดอย่างร้อนรน ทางนี้ รอยอัดเอ่ยร่างสง่าเหวี่ยงตัวดิ่งลงไปยังเบื้องล่าง ทำให้โอซิริสและเซเรอัสต้องดิ่งตัวลงตามเช่นกัน แวมไพร์หนุ่มทั้งสามทิ้งตัวลงพื้นอย่างนุ่มนวล ก่อนจะเก็บปีกสีดำลงเพื่อไม่ให้เกะกะในการเดินในป่ารกร้างที่หนาทึบ รอยอัดเดินซอกแซกตามดงหญ้าไปอย่างร้อนรน ก่อนจะชะงักเมื่อในตาสีแดงดุจโลหิตมองเห็นร่างบอบบางของเด็กหนุ่มผู้หนึ่งนอนแน่นิ่งอยู่ที่พื้นดินที่รกและเต็มไปด้วยเศษหิน แววตาสีแดงทับทิมที่เคยฉายแวกกระตือรื้นนั้นจางหายเหลือแต่แววตาที่ดูหม่นหมองเพราะสติได้หลุดลอย อีจีส เสียงทุ้มเอ่ยอย่างแหบแห้งรอยอัดเดินเข้าไปพยุงร่างบางขึ้นมาอย่างใจหาย ก่อนจะมองขึ้นไปข้างบนซึ่งเป็นส่วนที่อีจีสตกลงมา มันสูงมากจนรอยอัดไม่อยากจะนึกเลยว่าอีจีสจะเจ็บมากขนาดไหน บาดเจ็บน่าดูเลยเหยื่อของเจ้าหน้า เซเรอัสเอ่ยพร้อมกับมองหยาดโลหิตสีแดงฉานที่เปื้อนบนใบหน้าสวย รอยอัดถอนหายใจก่อนจะก้มลงเลียเลือดบนใบหน้าสวยนั้น ไม่เป็นไรมากหรอกคงต้องใช้เวลาก่อนจะฟื้นตัว อีจีสเป็นสัตว์ผู้ที่มีความสามารถในการรักษาแค่นี้ไม่ทำให้เขาตายหรอก รอยอัดเอ่ยขณะเลียหยาดโลหิต เป็นจริงอย่างที่แวมไพร์หนุ่มเอ่ย บาดแผลเริ่มทำการสมานกันอย่างช้าๆอาจเป็นเพราะอีจีสอยู่ในอาการตกใจด้วย จึงทำให้การสมานแผลเป็นไปอย่างช้าๆคงงั้นแล้วพวกเราจะทำยังไงต่อดีล่ะ เซเรอัสเอ่ยพร้อมกับเลียริมฝีปากหนาของตนเพราะเห็นเลือดแท้ๆทำให้เขาเองก็ชักหิว ที่ป่าอวดาฟแห่งนี้มีปราสาทเก่าของพวกแวมวูฟในอดีต เหยื่อของพวกเจ้าอาจจะอยู่ที่นั้นแน่ นั้นสินะเฮ้ย โอซิริส เซเรอัสถึงกับสะดุ้งที่จู่ๆโอซิริสก็คลายปีกขึ้นแล้วบินขึ้นบนฟากฟ้าไปอย่างรวดเร็วทำให้ เซเรอัสมองตาค้างกับความเอาแต่ใจและใจร้อนของเพื่อนสนิทที่เป็นถึงราชาแวมไพร์ ใจร้อนจริงๆขอยอมแพ้ข้าว่าข้าใจร้อนกว่าแล้วนะแต่เจ้านั่นยิ่งกว่าข้าเสียอีก เซเรอัสถอนหายใจยาวก่อนจะรีบบินตามไปอีกคน เพราะเขาเองก็มีเป้าหมายอยู่ที่แมวน้อยเช่นกัน ท่ามกลางความมืดมิดไร้ซึ่งสรรพเสียงใด มีเพียงร่างบอบบางของเด็กหนุ่มเรือนผมสีดำนิลสลวย ใบหน้าสวยดูเหม่อลอยพร้อมกับหยาดหยดน้ำตาที่ไหลรินอยู่เป็นระยะ ในตาสีดำนิลค่อยๆลืมเปลือกตาขึ้นมองบรรยากาศรอบๆตัวที่มีแต่ความมืดมิดก่อนที่มือเรียวจะยกขึ้นกุมหน้าอก ท่านพี่ เสียงหวานเอ่ยอย่างแผ่วเบาลูมอสค่อยๆหลับตาลงอีกครั้ง พร้อมแสงสีขาวสลัวที่สาดส่องราวกับความมืดมิดได้จางหายไป ราวกับเมฆหมอกเผยให้เห็นท้องฟ้าสีครามสวยพร้อมแสงแดดที่สาดส่องมาอย่างอบอุ่น เบื้องหน้าที่เด็กหนุ่มเห็น คือร่างระหงของหญิงสาวผู้หนึ่งเธอค่อยๆหันมาก่อนจะระบายยิ้มกว้างอย่างอบอุ่น ลูมอส เด็กหนุ่มยิ้มตอบเขาค่อยๆเดินเข้าไปหาหญิงสาวเบื้องหน้าเธอดูองอาจและแข็งแกร่งดุจบุรุษเพศ ท่านพี่ คิคิลูมอสขี้อ้อนจังนะปกติถ้าเป็นแบบนี้ก็ดีสิ ทุกครั้งเห็นแต่ทำหน้าบูดตลอดเลย ลูมอสยู่หน้าเมื่อถูกหญิงสาวผู้ใส่ร่างบอบบางเดินเข้าสวมกอดหญิงสาวที่สูงกว่าตนอีกฝ่ายอุทานก่อนหัวเราะร่า ท่านพี่ลูริราข้าจะปกป้องท่านพี่ให้ได้ ข้าสัญญากับท่านพ่อไว้แล้วไม่ว่าข้าจะตายก็ตาม หญิงสาวเมื่อได้ยินเธอมีสีหน้าดูหมองเศร้า มือเรียวบางเอื้อมขึ้นลูบพวงแก้มสวยของน้องชายอย่างเอ็นดู ถ้าเช่นนั้นพี่เองก็จะปกป้องเจ้า ตราบเท่าที่ยังมีลมหายใจเพื่อเจ้าด้วยเช่นกัน ลูมอสถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่เขาซบลงบนไหล่บอบบางของพี่สาว นั้นคือสิ่งที่เขาปรารถนาจะทำ ฉับพลันบรรยากาศรอบๆตัวก่อนเปลี่ยนไป ลูมอสเหลียวมองรอบๆตัวก่อนจะหันมามองพี่สาว ซึ่งก็มีเพียงความว่างเปล่าอยู่เบื้องหน้า แต่มีเพียงเสียงซอกแซกของกิ่งไม้ใบหญ้า จากการเคลื่อนไหวอันรวดเร็วราวสายลมท้องฟ้า ถูกย้อมไปด้วยหมู่เมฆสีดำทมิฬ เด็กหนุ่มพยายามนึกถึงเหตุการณ์เบื้องหน้าอย่างงุนงง ก่อนเสียงสายฟ้าจะฟาดลงมากลางต้นสนใหญ่จนเกิดเป็นเงาดำทมิฬ มันหนีไปทางนั้นแล้วลูมอส เสียงทุ้มแผดดังในเงามืดเรือนผมสีทองอร่ามเด่นสง่าท่ามกลางความมืด ในตาสีฟ้าราวท้องทะเลลึกยืนหอบอย่างเหนื่อยล้า รูปร่างสูงดูสันทัดสมส่วนท่าทางเก่งกาจแต่ก็แลดูอ่อนหัดเสีย ถอยไปข้าจะจัดการเอง เสียงหวานเอ่ยตอบฟังดูเยือกเย็น ลูมอสไม่แน่ใจกับเสียงนั้นว่าใช่เสียงของตนเองหรือเปล่า แต่เขารู้ว่าริมฝีปากขยับอย่างแผ่วเบา แสงสว่างวาบขึ้นวูบหนึ่งตามมาด้วยเสียงของสายฟ้าที่ดังลงมา ทุกอย่างราวกับหยุดนิ่งมีเพียงร่างบางของเด็กหนุ่มเท่านั้นที่เคลื่อนไหวราวกับเขารู้การเคลื่อนไหวของอีกฝ่าย จึงเป็นการต่อสู้ที่ไม่รู้ว่าฝ่ายไหนกันแน่ที่กดดันที่สุด มือเรียวบางที่ดูน่าทนุถนอมกับตวัดดาบเรียวยาวอย่างคล่องแคล่ว ร่างเพรียวบางราวกับผู้หญิงดูว่องไวหลบหลีกอย่างรวดเร็วราวกับสายลม เท้าสองคู่แทบจะไม่ล้มพันกันยามเมื่อแตะลงถึงพื้นเมื่อถูกไล่ต้อนมันยังคงมั่นคงจนน่ากลัว อีกทั้งในตาสีดำนิลราวรัตติกาลของท้องฟ้ายามค่ำคืนฉายแววเยือกเย็นราวกับไร้จิตใจ อาชูราฉายาที่ใครๆต่างเรียกขานลูมอสอันบัส ลูมอสแทบอึดอัดเมื่อเห็นตนเองทำอะไรลงไป ร่างกายที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วนั้นสร้างความหวาดกลัวลึกๆให้กับเด็กหนุ่มอย่างมาก ภาพเบื้องหน้าที่พบเห็นค่อยๆระลึกได้ทีละน้อยราวกับความทรงจำที่ขาดหายได้ปรากฏ ก่อนจะบรรจบลงเป็นคำตอบให้ร่างบางได้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างและแล้วทุกอย่างก็มืดลงอีกครั้ง ความทรงจำของเขายังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังมีอีกมากมายที่ภายในใจไม่ปรารถนาจะเปิดเผย ดวงจันทร์กลมโตสีเหลืองนวลผ่องล่องลอยอยู่บนนภาที่มืดมิด สายลมพัดผ่านเย็นเยือกท่ามกลางความเงียบจนเกิดเสียงหวีดหวิวจนน่ากลัว เสียงซอกแซกของใบไม้และเสียงเสียดสีของกิ่งไม้ยังคงดังขึ้นเรื่อยๆติดต่อกัน เด็กหนุ่มร่างบางเรือนผมสีดำนิลยาวสยายมัดรวบเป็นหางม้า เหวี่ยงตัวหลบคมเล็บแหลมยาวของหมาป่าสีเทาตาเดียวลงบนพื้นหญ้าอย่างงดงาม ก่อนจะประชันหน้ากับฟันแหลมคมที่พุ่งมาดวงสายตาที่ท้าทาย ตอนนี้แหละอาซานหลบไป เสียงร้องตะโกนดังขึ้นจากด้านบนทำให้หมาป่าสีเทาหยุดชะงักเงยหน้าขึ้น อัสซานใช้จังหวะที่หมาป่าสีเทาเผลอกระโดดหลบไปอีกทางเพื่อย้อนไปด้านหลัง ส่วนราซีซีสกระโดดลงมายังด้านหลังของหมาป่าพร้อมมีดสั้นสองเล่มที่ปักลงกลางหลังของเจ้าปีศาจอย่างจัง สร้างเสียงร้องโหยหวนดังทั่วป่าอวาดาฟ ราซีซีสรีบผลักตัวออกมาปล่อยให้อาซานใช้ลูกไฟพ่นใส่ร่างของหมาป่าสีเทา จนมันล้มลงไฟลุกท่วมตัวราซีซีสหอบหายใจ แต่ริมฝีปากหนากับแสยะยิ้มอย่างภูมิใจก่อนจะชำเลืองมองอาซานที่ยืนสง่ามองร่างของหมาป่าสีเทาที่ถูกไฟไหม้ สำเร็จ อาซานหันมายิ้มตอบรอยยิ้มของอาซานทำให้ราซีซีสรู้สึกเขิน ชายหนุ่มพยายามเก็บอาการก่อนจะถอนหายใจ เจ้าทำได้ดีมากสำหรับการเป็นนักล่าปีศาจ คือเรารีบไปกันเถอะลูมอสรอเราอยู่ อัสซานเช็ดเลือดของปีศาจจากใบหน้าออกก่อนจะปัดเส้นผมสีดำยาวนินออกจากไหล่ ในตาสีเหลืองอำพันฉายแววเหนื่อยล้า ราซีซีสยืนมองถึงกับอึ้งกับหัวใจที่เต้นแรงอย่างแปลกๆความรู้สึกที่ต้องการเก็บไว้นั้นไม่สามารถจะหยุดรั้งมันให้สงบลงได้ได้อีกต่อไป อาซาน เสียงทุ้มแหบเอ่ยอย่างช้าๆอาซานเหลียวมองอีกฝ่ายก่อนจะสะดุ้งเมื่อร่างถูกดึงเข้าไปหาร่างสูงกำยำนั้น อ้อมแขนแกร่งอบกอดร่างบางราวกับเป็นสิ่งสำคัญ ทำให้อาซานรู้สึกเขินขึ้นมากระทันหันจนลืมผลักอีกฝ่ายออก ดีแล้วที่เจ้าไม่เป็นอะไรไม่งั้นข้าคง ราซีซีสหยุดเอ่ยก่อนจะคลายอ้อมแขนออกมองใบหน้าสวยของอีกฝ่าย ในตาสีฟ้าราวท้องทะเลสบกับในตาสีเหลืองอำพันราวอัญมณี ฉับพลันราซีซีสก็คลายมือออกก่อนจะระบายยิ้มแย่ๆอัสซานถอนหายใจเบาๆก่อนจะเหลือบมองร่างสูง ข้าจะยอมเจ้าแค่ตอนนี้เท่านั้นอยากทำอะไรก็ทำ อัสซานเอ่ยขึ้นแต่คำพูดนั้นทำให้ราซีซีสยิ้มออกมาก่อนจะก้มลงจุมพิตอีกฝ่าย อย่างแผ่วเบาซึ่งทำให้อัสซานตกใจอย่างมาก แต่แมวน้อยก็ไม่ผลักไสอีกฝ่ายออกแต่อย่างใด ยอมให้ชายหนุ่มร่างสูงจุมพิตโดยไม่มีความรู้สึกรังเกียจ มันอาจจะเป็นความรู้สึกชั่ววูบก็เป็นไปได้ที่จู่ๆก็อยากให้อีกฝ่ายทำอย่างไม่มีเหตุผล ทันใดนั้นจู่ๆก็มีจิตสังหารแผ่พุ่งมาจากที่ไหนสักแห่งในบริเวณโดยรอบ และมีร่างหนึ่งพุ่งทะยานลงมาจากด้านบนลงพื้นเบื้องล่างอย่างรวดเร็วจนฝุ่นละอองกระจายเป็นบริเวณกว้าง เสียงขบไรฟันดังขึ้นเอียดอาดราวกับโมโห ในตาสีแดงราวโลหิตฉายแววอาฆาต ปีกค้างคาวใหญ่ยักษ์สยายกว้างก่อนจะหุบลงและมลายหายไปในเงามืด ราซีซีสและอาซานต่างหันไปมองบุคคลที่มาใหม่ที่มีรังสีความแค้นเคืองแผ่พุ่งมายังคนทั้งสอง อาซานจับจ้องอีกฝ่ายเขม่นเพราะนั้นคือคนที่อาซานไม่อยากเห็นหน้ามากที่สุด ร่างบางยังคงอยู่ในอ้อมแขนของราซีซีสที่ยืนจับจ้องไปยังแวมไพร์ผู้มาเยือนด้วยความรู้สึกไม่ชอบใจ เจ้าแวมไพร์ไร้น้ำยา อาซานเอ่ยเสียงเข้มจับจ้องมองอีกฝ่ายอย่างไม่พอใจ เพราะอีกฝ่ายคือคนที่อาซานไม่อยากพบมากที่สุดไม่ว่าจะเมื่อไหร่ก็ตาม ปากเสียไม่หายเลยนะลูกแมวน้อยของข้า เซเรอัสเอ่ยเสียงดุดันอย่างฉุนเฉียวจับจ้องมองอาซานเช่นกัน สาเหตุที่ทำให้แวมไพร์หนุ่มโกรธจัดก็คือการที่เหยื่อของเขาไปจูบกับไอ้หน้าไหนก็ไม่รู้ พอเห็นแวบแรกประหลอดแห่งความโกรธก็สูงปี๊ดทันที จนละจากโอซิริสบินลงมายังป่าที่เพิ่งจบการต่อสู้ได้ไม่นาน หือนั้นเรื่องของแก อัสซานกล่าวอย่างไม่พอใจที่อีกฝ่ายเอ่ยแบบนั้น ร่างบางเองก็ไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนี้สักหน่อย และอีกอย่างเขาเองก็ไม่อยากเสียเวลาตรงนี้ให้มากด้วยเขาต้องไปหาลูมอส ถอยไปซะพวกเราไม่ต้องการเสียเวลาตรงนี้ ราซีซิสเอ่ยขึ้นเมื่อเห็นท่าจะไม่ดีและเขาเองก็ต้องรีบไปช่วยลูมอสเช่นกัน ใครใช้ให้แกมาพูดกับข้ากันไอ้แมวขโมย เซเรอัสโวยใส่อีกฝ่ายซึ่งราซีซิสรู้สึกไม่พอใจกับคำพูดนี้มาก เกินบันดาลโทสะขึ้นเช่นกัน เจ้าแวมไพร์งี่เง่าแกกล้ามาว่าข้างั้นเหรอ ชายหนุ่มตั้งท่าเตรียมพร้อมสู้กับอีกฝ่ายอาซานรู้สึกว่าเรื่องนี้จะไม่จบง่ายแน่ๆราซีซิสเองก็ยังบาดเจ็บจากการต่อสู้กับหมาป่าสีเทาตาเดียว คงไม่มีปัญญาเอาชนะเจ้าแวมไพร์อารมณ์ร้อนผู้นี้ได้ ข้าทนไม่ไหวแล้วอยากตีกันก็เชิญข้าจะไปช่วยลูมอส อัสซานเอ่ยอย่างไม่พอใจเด็กหนุ่มรีบออกเดินเข้าป่าไปโดยไม่สนใจทั้งสอง ราซีซีสเม้นริมฝีปากแน่นก่อนจะรีบวิ่งตามอัสซานไป เซเรอัสเองก็ไม่อยากปล่อยให้อัสซานหนีเขาไปอีกจึงรีบตามไปอีกคน พร้อมกับคอยเขม่นราซีซีสไปตามทาง จบตอนที่สิบแปด นี้มันศึกชิงแมว แมวน้อยจะเลือกใครกันนะ เรื่องราวเริ่มเข้มข้นลูมอสความทรงจำกำลังกลับมาแล้ว ติดตามได้ในตอนต่อไปค่ะ